มันการเกี่ยวครับเป็นเกษตรกรอยู่บ้านสะแบงหมู่ที่ 8 ตำบลดอนงัวอำเภอบรบือสารคามนะครับก็ได้รับโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับจากทาง สำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับซึ่งก็ ขุดเสร็จนะครับวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 นะครับก็กำลังเริ่มดำเนินการนะครับก็ปลูกเริ่มปลูก ตามคลองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับกล้วยแทรกกับ หญ้าให้งัวนะครับหญ้าเลี้ยงสัตว์แล้วก็ฝั่งนั้นก็ปลูกถั่วลิสงนะครับเป็นถั่วลิสงมานะครับบางส่วนหนึ่งแล้วนะครับ พอดีมาตรงทางเขานะครับ ตรงทางเขาก็สิเป็นนะครับเป็นต้นดอกกระเจียวนะครับแทรกกับบักพริกนะครับบักพริกแล้วก็แทรกด้วยบักซีดาแล้วก็ที่เป็นกล้วยนะครับเป็นกล้วยแทรกไปตามแนวทางเข้าไปนะครับเป็นถนนเข้าไป นะครับพื้นที่ตอนนี้ปกติแล้วนะครับก็สิใส่เป็นป่านะครับก็สิเป็นป่าแต่ว่าก็คือพอดีเฮาเฮ็ดใหม่ๆมันสบกับช่วงจังหวะดำนาก็เลยสิลองเป็นแปลงทดสอบนะครับ ทดสอบโดยหยอดครับหยอดเมล็ดพันธุ์เขานะครับ อันนี้ก็ที่เป็นต้นชมพู่ต้นผักติ้วนะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนนะครับจากทาง พัฒนาชุมชนอำเภอบรบือนะครับแทรกด้วย ทางลางกำลังสิเริ่มเกิดขึ้นมานี่เป็นนอดอกกระเจียวนะครับนอดอกกระเจียว ก็สิปลูกแทรกนะครับในคู่สา ก็คิดว่าสิใช้พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ อันนี้คลองก็สิเป็นสภาพดินทรายนะครับ ดินทรายก็สิเป็นเรื่องปกตินะครับก็ได้มีการพังนะครับ พังก็คิดว่าสิปล่อยให้มันพังนะครับ เพื่อที่เป็นหม่องอยู่อาศัยของปลานะครับก็สิปล่อยปลาอีกส่วนหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นหนองนะครับหนองรูปหัวใจนะครับ เป็นหนองใหญ่ประมาณ ความลึกก็ลึกอยู่นะครับ ประมาณ6-7 เมตรนะครับ ซึ่ง ผมได้เอาบัวนะครับไปเอาบัวมาปล่อยนะครับ เป็นบัวทองนะครับ แล้วก็ เป็นจอกนะครับ เป็นจอกเป็นแหนนะครับก็ที่ปล่อยปลาในอนาคตนะครับ รอบรอบหนองนี่ก็ปลูกกล้วยรอบไว้ให้มันเป็นโค้งนะครับโค้งรูปหนองไว้นะครับ พื้นที่ตรงติดถนนนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นนะครับเป็น ตัวนี้ก็หยอดนะครับหยอดเมล็ดพันธุ์เข้าไว้นะครับก็คิดว่าสิพื้นที่ตรงไหนที่มันว่างก็สิพยายามสิใส่นะครับสูบน้ำจากคลองนี่มานะครับ แล้วก็ จากหนองนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นบักทันต้นลำไยนะครับต่อไปอนาคตก็ว่าสิเอา ผักหวานมาแทรกนะครับผักหวานมาแทรกเป็นแถวนะครับ แล้วก็ จะมีดอกกระเจียวอยู่น้ำมื้อนี้นะครับก็บ่ทันได้โผล่ขึ้น ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับกำลังได้ใหม่ๆกำลังมันอยู่ ประมาณทุ่มสองทุ่มกับว่านอนให้กันนะครับ แต่ฟังทางนั้นก็จะเป็นรั้วนะครับรั้วพักขานะครับชะอมนะครับก็ย้ายเข้าไปให้มันเป็นระบบแล้วก็สิปลูกต้นมะขามไว้นะครับก็สิรอต้นยางนานะครับยางนาเข้ามาแทรก ตรงนี้ก็สิปลูกนะครับโครงการก็สิปลูกบักทั่วฟักยาวนะครับตามแนวตลอดแนวนะครับกำลังเริ่มเพาะไว้นะครับ ฟังขอบนะครับขอบรอบนะครับก็โครงการ ก็สิเป็น ต้นยางนา ต้นไม้ใหญ่นะครับก็สิปลูกแนวรอบแล้วก็เป็นบักขามนะครับบักขามเปรี้ยวยักษ์ แล้วก็ แทรกด้วยข่านะครับข่าก็สิลงเป็นขอบแนวไปนะครับก็สิมีปลูกข้าวโพดแซมไว้น้ำแน่นะแต่ว่าทันได้เกิดนะครับมันก็ลงไว้มือก่อนนะครับว่าทันหลายมือ
วางระบบน้ำบ่ทันได้เตรียมกัน
ระบบน้ำก็ <laughs> ว่าในว่างว่าบาต้นไม้มันว่าได้ติดเต็มร้อยนะครับว่าได้ติดดีนะครับก็สิใส่น้ำจากหนองนะครับขึ้นมานะครับคุณภาพน้ำก็ถือว่าดีนะครับ รอบๆขอบหนองก็สิเป็น ดอกกระเจียวนะครับแทรกตลอดแนวเพื่อจะให้มันเป็นโค้งรูปหนองไว้นะครับ เฮ็ดสองคนมันก็เฮ็ดตั้งแต่จากวันที่22กับว่าเช้าจะเจียให้กันครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับปกติแล้วว่าจะก็ลองปลูกข้าวลองเบิ่งแต่ว่าก็คงสิบ่ปลูกก็สิเป็นข้าวโพดนะครับข้าวโพด ว่างกรอบไปแล้วล่ะ ส่วนนี้ก็สิเป็นปลูกผักไหลลงมานะครับปลูกผักว่างไว้ เป็นดินมันจะเป็นดินสีล้วนๆจักหน่อยหนึ่งเป็นดินสีเหนียวๆก็คงสิเป็นดินที่มีคุณภาพสังเกตจาก หญ้า
หญ้ามันสวน
แล้วก็ส่วนนั้นก็สิเป็นก็มีผักสวนครัวอยู่ฝั่งด้านบนนะครับ ก็สิมีกอไผ่มานำ10 กว่าๆนะครับกอไผ่ คงไว้ ลงไปแล้ว รอบรั้วนี่ก็สิเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นหม่อนนะครับเป็นหม่อนเป็นม่อนบ้านเฮาเนี่ยแหละว่าถ้าเลี้ยงม่อน ตัวนี้เอามาปลูก ตามไร่ทางแล้วมันเบิดหม่องสิปลูกแต่งบ่ทันแล้วนะครับแต่งบ่ทันแล้วก็เลยเอามาเอาอยู่นี่ซะก่อนเอามาปวดไว้ อันนี้หนองที่สองครับ โอ้ระวังลม
ปลาดัง
หนองที่สองกับปลูกกล้วยรอบไว้ให้กันนะครับให้มันเป็นแนวขอบแนวเขตแล้วก็ เอาจอกมาลงนะครับจอกแล้วก็ผมพอดีผมสูบหนองนะครับสูบหนองเก่า
น้องเก้าเอาปลา
สูบหนองเก่าเอาปลาคอมาปล่อยลงนี่ประมาณสัก200ตัวนะครับ
พอดีปลาขาวเข้าตัวน้องตุ่น
ครับหนองนี่ที่เป็นปลาปลาคอนะครับปลาปลาบอที่เขาเราเลี้ยงปลาช่อนนะครับมันดีทนได้จังน้อยหนึ่ง เป็นปลาคอ ประมาณสัก200ตัวเป็นแม่พันธุ์นะครับเป็นแม่พันธุ์ลงไว้หนองนี่นะครับเพื่อที่สิให้มันมาเพียอยู่ในนา แต่สิบ่ลงปลาแนวอื่นนะครับปลา
ปลาขาวปลาตะเพียน
ขาวปลาตะเพียนนะครับเอาไปลงหนองนั่นนะครับลงหนองนั่น
แต่ว่าก็อาจจะบ่ได้ผลอาจจะ
ก็เป็นปลาที่เขาสูบมาจากหนองเก่านะครับก็เลยเน่าจักหน่อยก็ตายไปหลายเกือบนึงนะครับ ปลูกกล้วยแทรกนะครับกัน ทางนี่ก็จะเป็นฟักทองนะครับอันนี้ก็เริ่มลงมาแล้วเป็นฟักทองนะครับด้านบนก็จะเป็นบกฮุ้งนะครับบกฮุ้งอ้อมนะครับปลูกไว้แล้วล่ะมันสิบ่ทันได้เกิด
ยิงเก่ง
ฟังนี่ก็เลยมาลองทดสอบนะครับเอาเข่านะครับมาหยอดเข่าหยอดเข่าขึ้นกันพังนะครับจะกี่อยู่บ่อยู่แต่ว่าก็ลองทดสอบมั้งนะครับมุมนั้น
กันให้
ทดสอบมั้งแล้วก็สิกล้าไว้ก็สิมาหยอดที่เก่านั่นแหละมาลองทดสอบมั้งนะครับ
น้ำไหลเข้ามาถึงจากข้างบน
นี่ค่ะ นี่นะคะน้ำที่ดูดไอจาก
อันนี้น้ำสูบมาจากหนองครับ
นั่นเลย
ข้างบน
แม่นครับ
ก็เลยเอามาทายไว้นี่ก็พอดีลงปลาหมอธรรมชาติ ก็มีบางหอยหอยเชอรี่หอยไอ้นั่นลงไป ทดลองเบิ่งนี่ค่ะ ไข่นี่ก็ว่าจะเอาไว้เป็นทั้งหมด11กอเนาะ
อันนี้เป็นคว้างมาพักน้ำนะครับคว้างมาพักน้ำแล้วก็เพื่อที่จะลงมาสู่หนองนะครับเพื่อที่จะลงไปสู่หนองด้านนั้นแล้วก็จังสิปล่อยออกมาให้พี่น้องเฮ็ดนาถ้ามันหลายนะครับถ้ามันบ่พอก็สิใส่อยู่ในโครงการนี้
เป็นไผ่
อยู่ในนี่ลงบักหอยเชอรี่นะครับบักหอยเชอรี่ กับปลาบางส่วนปลาคอเอามาไว้อย่าให้มันแพร่ให้มันไข่นะครับ ตัวนี้ก็สิเป็น แปลงผักนะครับผักสวนครัวนะครับก็ลงได้บ้านหลายๆพอมันก็ค่าฝนกำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับมันเฮ็ดงานสองคนนะครับเข้ากับว่าจะเริ่มโครงการ อันนี้เป็นผักเปลี่ยน อันนี้เป็นผักหอมนะครับ ผักเน่าก็สิอันนี้ก็เป็นของโครงการหมดนะครับอันนี้เป็นของโครงการหมดนะครับที่ปลูกน้ำหลอบนี่ต้นไม้นะครับ
มีมะนาวมีบักฮุ่ง
งานหมดนะครับหมองอยู่หมองอาศัยก็สิแทรกไปน้ำทุกหม่องนะครับ อันนี้ก็สิเป็นหม่อง
น้องเก้าบอกนะ
ครับอันนี้เป็นหนองเก่านะครับหนองเก่ามาเชื่อมกันนะครับ
ที่ว่าดูด
ดูดน้ำหนองนี่นะครับดูดน้ำหนองนี่
อันนี้ก็คือเป็นน้ำใหม่
ดูดน้ำหนองนี่เอาปลานะครับเอาปลามาปล่อยมันเห็นหนองแล้วมันดีใจนะครับเห็นน้ำก็เลยอยากได้ปลาจากหนองนี่มาเพื่อจะมาทายลง ให้มันออกมาเพียทั้งนอกนะครับมันก็ตมหลายเรียนเอาผู้เดียวตั้งแต่เช้านะครับทั้งขึ้นนี่ไปลงพลแล้วก็บืนขึ้นมานะครับประมาณแล้วเที่ยงปลาเน่านะครับปลาก็เลยตายนะครับปลาขาวมันบ่ทนนะครับมันค่อนข้างที่สิ ไปเลี้ยวนะครับ
ปลาเข้าการหรือปลาเตา
ปลาเจ้าของเองนะครับปลาปล่อยไว้นะครับปลาโครงการสีมีตั้งแต่ต้นไม้นะครับมีแต่ต้นไม้ที่บ่
ปลาจะคลองไหมเหรอ ต้นไม้แล้วก็พา
มีปลาบ่มีหยังนะครับ
ในสวนของ
มีส่วนของผาสแลนผาหยังนะครับ
ที่เฮาเพาะ
ก็รู้สึกว่า เดี๋ยวสิเตรียมนั่นแหละครับต้นไม้แต่ว่าปลาน่ะเป็นปลาเจ้าของเองนะครับปล่อยไว้เพื่อที่ทำพันธุ์นะครับ
เป็นหยังมันตายแบบนี้ มันคือตายปลาเอาไปปล่อย
ปลานะครับจากนี้ไปนะครับไปสู่หนอง นะครับเพื่อการสูบน้ำนะครับผมจะสูบอยู่นี่มาผักลงมานี่นะครับน้ำกับขุ่นหนองเก่ามันเป็นตมนะครับ
ตมมันหลาย
คือตมมันหลายประมาณเพียงเอวนะครับตมเพียงเอวคิดว่าจะลอก
เรียกหัว จะให้หัวกัน
นะครับคิดว่าจะลอกแต่ว่าก็ ปลาขาวปลานิ่นนะครับขามันกินตมแล้วมันจะเน่าทันทีนะครับกันขึ้นไปบ่น่าจะเกินหานาทีน่าจะตายนะครับปลานะครับปลาเป็นปลาขาวประมาณ200ตัวนะครับที่ผมเอาลงไป ตายประมาณสัก20-30มั้ง อันนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวนะครับปลูกไว้ตั้งปีกายให้กันนะครับเป็นโครงการต่อเนื่องยังไว้นั่นแหละพอดีครับรอโครงการเข้ามาพอดีทางพุ่นก็สิเป็น บ่อกบนะครับบ่อกบบ่อหวกบ่อกบทั้งด้านบนปศุสัตว์ทางบนแล้วก็จะเป็นมีบักหอยนะครับสำรองบักหอยปังไว้นะครับ
ปศุสัตว์
หอยปังก็ย้ายลงไปพุ่นด้วยกันนะครับ
ย่าง กำลังเฮ็ด
อันนี้จะเป็นพันธุ์ไม้นะครับพันธุ์ไม้ที่ทางโครงการนะครับ
ขนุน
ก็สิแทรกอยู่นะครับแทรกอยู่ทุกหม่องนะครับ
มะละกอมะนาว
ก็สิเป็นบักมี่บัก เน่าอีหยังนะครับแทรกหม่องใดพอแทรกได้ก็แทรกหมดนะครับแทรกกับดอกกระเจียวนะครับปีหน้าสิบ่ได้ปลูกอีก
ได้หลายคุ้มบ่ ต้นไม้โครงการ
ต้องได้หลาย
ได้หลายอยู่ได้หัวหน้าครับก็
ได้ทั่วนะพอดี
ได้หลายอยู่ก็ถือว่าพอใจนะครับ อันนี้เป็นเมล็ด กำลังกล้าเขตกล้านะครับเขตกล้าสีลงหน้าให้นี่นะครับสีดำขึงเฉียกเอาคือเป็นส่วนหนึ่งที่
เสียมาลงหน้า
ในโครงการแล้วก็ที่ พื้นที่มองได้ว่างก็คือว่าสีดำกันพังนะครับขึ้นไปตามเบิมตามขอบสีบ่ได้ปล่อยว่างนะครับ
อืม
อันนี้ก็พอดีนะครับก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับตรงหน้า พอดีได้เป็นโครงการนะครับจากทางในหลวงก็เลยสิเฮ็ดเป็นธงชาติเสาธงเฮ็ดอิหยังขึ้นตรงมุมนี้นะครับก็พอได้ชักธงชักหยังขึ้นอันนี้คือ ก็เป็นสวนหย่อมนะครับก็พยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ค่ะท่าน
ตั้งที่ก่อนก็ได้
เอามาพันใหม่คือขยายไปอ้อมพอดีกับพันใหม่ของเฮามันหลาย ก็เลยซับไว้ซับว่างไปก็คือสิทัวไปหอดสายทางอยู่ค่ะ
อันนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นน้องนอกโครงการนะครับซึ่งนะครับ ซึ่งเพิ่นแถมให้ นะครับ
ได้เสียเงินเนาะ
ว่าได้เสียเงินนะครับเพิ่นแถมให้นะครับตรงนี้น้องอันนี้คือก็ที่เป็นหม่องกลับรถนะครับหม่องที่แรกก็ว่าจะเป็นหม่องกลับรถมันก็เฮ็ด
แถม
ดินบ่พอนะครับอันนี้เป็นของแถมนะครับนอกเหนือจากโครงการนะครับเพิ่นแถมให้
บ่ได้จ่ายเงิน
แล้วก็ปลูก ต้นสะเดาก็สิเฮ็ดป่าไปนี่นะครับป่ากันลมกันหยังนะครับอะไรกันนี้อันนี้ก็สิปล่อยปลาสลิดนะครับนี่ปลาสลิดอยู่หาตัวนะครับก็ซื้อกะเพิ่นเอามาฝากนะครับมีตั้งแต่ทีมงานนะครับนพต.เพิ่นเอามาฝากนะครับ
ก็เลยว่าไปเอา พอดีก็เลยได้ขึ้นไปเอาไม้ป้าเด็กค่ะเอาใบไม้แห้งมาสิเป็น
พอดีช่วงนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงเมดบัดนี้ เขาป่านะครับเขาป่า <laughs> เอาป่าไปกวาดเอานะครับกวาดมาน้ำปลาเอาใบไม้เก่าที่มันทับถมกันก็พยายามสิเปียวมานะครับมาใส่ให้มันเกิดประโยชน์
ทับถม
อันนี้คือเปียวมาจากป่านะครับหมู่นี้ก็เป็นต้นไม้ที่เรารับมาจากโครงการหมดนะครับแทรกนะครับ
สะเดา สะเดาละมุด
กินนี่สองคน
จ้ะสะเดาละมุด
อันนี้ก็เป็นนะครับเป็นไร่นาที่เราจะดำหน้านะครับดำหน้าตัวนี้จะเป็นจงไว้ถ้าดำหน้าแล้วก็แทรกด้วย ด้านในดีนะครับคู่ด้านในจะเป็นคานะครับคาประมาณ100หลุมนะครับ แล้วก็แทรก ขอบเบิมข้างในก็เป็นกล้วยนะครับ
ฟักทอง
แล้วก็ตรงเบิมรางนะครับเบิมรางข้างในก็จะเป็นฟักทองนะครับฟักทอง
ตะไคร้
อันนี้ก็จะเป็นตะไคร่นะครับซึ่งน้องนพต.เพิ่นเอามาฝากนะครับเป็นตะไคร่พันธุ์อหย่างละพันธุ์
พันหยวก
หยวกพันหยวกนะครับที่เขาเจ้าขายอยู่น้ำ เซเว่นน้ำอหย่างนั่นนะครับ อันนี้ก็สิมีต้นไม้แทรกไปนะครับตลอดครับ ก็ไป
กระท้อน
กระท้อนแล้วก็ที่เป็นกระเจียวคือเก่านะครับกระเจียวก็ที่ฝังอยู่ในดินนะครับกะว่า
ละมุด
ปีรุ่นก็สิบ่ได้เอาขึ้นมันก็สิขึ้นมานะครับเป็นปีเป็นปีเลยนะครับ
ในอยู่สองเดี๋ยวครับ
อันนี้ก็เป็นเอาใบไม้มากบนะครับมากบก็คือว่ามันสิชุ่มชื้นดีนะครับ
เอาก็ขอบคุณ อยากขอบคุณหน่วยงานใดบ่
ครับก็นะครับก็ในส่วนนี้นะครับซึ่งผมก็นะครับความตั้งใจอีหลีก็เป็นผู้อยากได้โครงการนะครับเป็นผู้อยากได้แล้วก็ ติดต่อมาหลายปีแล้วนะครับก็เฮ็ดมาไว้ในส่วนหนึ่งแล้วก็ถือโอกาสขอบคุณทั้งนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับอำเภอบรบือแล้วก็ทั้งพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับ ซึ่งก็ได้รับโครงการที่ว่าเป็นประโยชน์นะครับถือใจอย่างยิ่งนะครับก็ถือว่าทั้งได้ ถมสถานที่ถนนออกไปนะครับ
เปลี่ยน
แลนล้อมเปลี่ยนจากหน้านะครับมาเฮ็ดตัวนี้นะครับก็ ถือโอกาสขอบคุณนะครับทั้งหน่วยงานราชการนะครับที่ลงมาให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผม